กติกาบอกว่าห้ามกรี๊ดนะครับผม แต่น่าจะพูดได้อยู่แหละ ไม่งั้นจะบ้าเกินไปมันเหมือนมีคนเปิดปิดห้องแบบ ประตูห้องกูเยอะด้วย สวัสดีขอรับครับเมียวนะครับก็กลับมาพบกับผม Kisuya Upper ในช่อง Kisuya ขอรับครับเมียวนะวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมคือจริงๆแล้วเรื่องของเรื่องคือไปได้รับคำท้าจากหนุ่มนิรนามคนหนึ่งในเรื่องการฟัง sound สยองขวัญนะครับผมซึ่งวันนี้ก็เลยจะต้องมาทำตาม challenge นั้น แล้วก็จะส่งต่อ challenge นี้ให้กับยายช่อง Kukku Channel นั่นเอง ไม่มีพิรุธเลยไม่มีพิรุธเป็นคนไม่มีพิรุธนะเพราะว่าเย Kukku Channel เนี่ยจะเป็น channel ที่ชอบ cast เกมมุ้งมิ้งน่ารักนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ได้เห็นคลิปหลายๆคลิปเนี่ยจะเห็นว่ากุ๊กกูกับคิสยาเนี่ยไปออกงานเกมด้วยกันบ่อยแล้วนางเป็นคนที่ค่อนข้างกลัวผี คลิปนี้ก็เลยเป็น challenge สำหรับ you นะจ๊ะ <laughs> ก็เดี๋ยว I ดูเสร็จแล้ว you ก็เอาไปดูตามแต่ว่าในการทำ challenge นี้นะครับผมเราจะต้องนั่งห้ามส่งเสียงนะครับเป็นเวลา 6 นาที ซึ่งไม่รู้ว่าจะ fail หรือว่าจะรอดหรือว่าจะพังอะไรเกิดขึ้นบ้าง โดยกฎข้อบังคับจะมีทั้งหมด เล็กๆน้อยๆนะครับคือข้อแรกก็คือห้ามฟังเสียงนี้ก่อน อีกข้อหนึ่งก็คือจำเป็นที่จะต้องอยู่ในห้องเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สำคัญคือต้องตรวจเช็คทุกซอกทุกมุมนะครับเดี๋ยวจะมีภาพขึ้นก็จะเห็นว่าคริสเตียนได้เดินตรวจเช็คหมดเลยว่าในคอนโดคริสเตียนเนี่ยไม่มีใครอยู่มีผมอยู่คนเดียว อยู่คนเดียว โถ่เอ้ยแม่งเอ้ย ต้องดูในเวลากลางคืนเท่านั้น ตอนนี้คริสยาก็เตรียมของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีนี่นะครับโน้ตบุ๊กสำหรับฟังเสียง1อัน แล้วก็ตอนนี้หูฟังพังครับ ก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้หูฟังไอซ์โฟนไปก่อนนะครับผม แต่เขาบอกว่าให้เปิดเสียงให้สุดนะครับ ฟังเสียงให้สุดเพื่อความหลอนนี้นะครับ แล้วก็ทำตามกติกาของในคลิปเสียงด้วย เพราะฉะนั้น 6 นาทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคริสยาบ้างทุกคน ห้ามทิ้งกันนะ ขอร้องไหว้ละ Holophonic Sound โอ้ย ต้องใช้หูฟังเท่านั้น ใส่อยู่ ใส่อยู่จ้า คุณพร้อมหรือยัง โอ้ย ก็ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมหน่อยนะ Now close your eye ฮึด มันหลอนนะอยากลืมตา กติกาบอกว่าห้ามกรี๊ดนะครับผมแต่น่าจะพูดได้อยู่แหละไม่งั้นจะใบ้เกินไปมันเหมือนมีคนเปิดปิดห้องแบบ ประตูห้องกูเยอะด้วย โอ้ยอยากลืมตา หัวเราะหาอะไรวะ เหมือนแม่งอยู่ข้างหูเลย คือตอนนี้ในใจคือแบบน่าจะเต้นแรงมากแล้วอยากลืมตามากอุ๊ย
Ven. Ven. Oye. Oye.
มีคนเรียกชื่อเบนนะครับ
Despiértate. Ven. Ven. ¿Dónde estás? Loco. No vengas, no vengas, no vengas.
เชี่ย อ๋อผ่านไปกี่นาทีแล้วอ่ะ
Ven, ven, ven. No, no, ya, ya, no, por favor, no.
ขอพอดก่อนได้ไหมอ่ะ กูอยู่ห้องคนเดียว เฮ้ย เหงื่อแตกโดยไม่ทราบสาเหตุเลยตอนนี้ แล้วแม่งห้ามลืมตานี่คือกดดันชิบหายเลยอ่ะ ขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบ
Despierta. Despierta.
แล้วฟังภาษาไม่ออกอ่ะ
Oye. Oye, ¿qué te pasa? Despierta. ¿Estás bien? ¿Estás bien? Despiértate. Despiértate. ¿Estás bien?
จบยังขอร้องเป็น6 นาทีที่กูทรมานมากตอนเนี้ย มันจะผวานะครับเวลาแบบ ห้ามกรีดห้ามกรีดห้ามกรีด อ๋อ อืม อืม โอ้ย เสียงจูออนก็มาไอ้เชี่ย หืม เฮ้ย เฮ้ย จบยัง จบแล้วใช่ไหม มันเงียบไปยัง เงียบไปแล้ว โอ้ย ชิบหาย จบแล้ว ขอคัดแป๊บหนึ่ง ขอคัดแป๊บหนึ่งได้ไหม โอ้ย นี่คือน้ำตาจริงๆอะเนี่ย ขอคัดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเล่าประสบการณ์ให้ กระแดมจากเมื่อกี้นะครับที่ได้ฟังคลิปเสียงไปนะครับ ซึ่งเป็นคลิปเสียงที่ฟังจริง ๆ นะครับ และ Kisuya นี่เปิดจริง ๆ นะครับ มันเป็น Holophonic Sound นะครับผม 3D นะครับผมมันเป็นเหมือนกับโรงพยาบาลบ้า แต่คือมันไม่ได้แบบเป็นผีโป้งชึ่งอะทุกคน <laughs> มันแบบ ไม่รู้เมื่อกี้กรีดไปกี่ทีอะไม่ได้นับด้วยนะกรีดการร้องอักก็ถือว่าเป็นการกรีดใช่ไหมใช่นะ นี่คือคุยคนเดียวแล้วตอนนี้คือแบบ โดยอารมณ์และความรู้สึกมันเหมือนแบบมันหลอนนะคือมันเหมือนแบบมันมีอะไรอยู่แล้วมันอยากลืมตามากๆ คือมันอยาก มันกดดันชิบหาย <laughs> พูดได้ไงว่ากดดันชิบหายเลยแล้วอยากลืมตามากๆเลยนะครับ คือแล้วมันก็ลืมไม่ได้เพราะว่าในกฎข้อบังคับคือห้ามลืมตาถอดหูฟังกันนะครับผมก็ยังไงก็คลิปนี้มีความยาวไม่เกิน6 นาทีนะครับผมในการทำ challenge นี้แล้วหวังว่าใครก็ตามที่อยากทำ challenge เหมือน Kisuya นะครับก็ลองทำแล้วก็แท็กชื่อ Kisuya ในคลิปมาได้นะ เดี๋ยวจะไปแอบดู คือตอนนี้แบบใจเต้นรัวแล้วอะถ้าเกิดมีเครื่องวัดชีพจรหรืออะไรที่เป็นแบบนาฬิกาวัดชีพจรได้คือน่าจะรู้ว่าชีพจรคือตอนนี้เหงื่อออกมาทั้งที่เปิดแอร์เย็นมากนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Kisuya Upper คอรับครับเหมียวด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดมีคลิปอะไรแบบนี้จะมาทำ challenge แบบนี้จะมาแนะนำทำกันอีกอย่างแน่นอนนะครับผมยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ให้กับยายกุ๊กกูด้วย <laughs> ไม่เคยมีพิรุธเลย <laughs> ไม่เคยมีพิรุธกุ๊กกู อันนี้ฝากเลยนะ เตรียมตัวไว้ให้ดี อยู่ห้องคนเดียวห้ามขี้โกงด้วย เพราะเห็นตาแดงไหม นี่คือตาแดงจริง เอาคิดว่าคนจิตแข็งขนาดนี้ยัง ฉันเล่นเกมผีบ่อยกว่าเธอ เพราะฉะนั้น หวังว่าจะได้เจอคลิปเธอทำ challenge นี้ ไปแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้ว